อย่างเรื่องของการพยายามหาทางออกให้กับสงครามในยูเครนที่มันดำเนินมายืดเยื้อนะคะเกือบจะ4ปีแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้มันก็ ความพยายามที่จะหาทางให้เกิดการหยุดยิงนะให้เกิดสันติภาพให้เกิดข้อตกลงหยุดยิงข้อตกลงสันติภาพกันระหว่างยูเครนรัสเซียเนี่ยมันดูเหมือนจะยังไม่ก้าวหน้าไปไหนนะคะเมื่อวานเนี่ยมีรายงานนะคะว่าทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยได้มีการโทรหาเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนอีกครั้งนะคะ เป็นการโทรยกสายโทรคุยเนี่ยในรอบประมาณเกือบ3สัปดาห์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย เซเลนสกี้ได้เดินทางไปที่วอชิงตันดีซีนะคะแล้วก็มีการพบกับทรัมป์ที่ทำเนียบขาว โดยการโทรของทรัมป์เนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะระหว่างที่ผู้นำชาติยุโรปนะคะที่อยู่ในกลุ่ม Coalition of Willing 35 ชาติเนี่ยกำลังประชุมกันที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสนะคะแล้วก็มีผู้นำยูเครนเนี่ยอยู่ในการประชุมด้วยเพื่อที่จะมาหารือกันนะคะถึงเรื่องของการให้หลักประกันเรื่องของความมั่นคงกับยูเครนหากว่ามันมีการหยุดยิงกับรัสเซียแล้วนะคะผู้นำนะคะยุโรปแล้วก็ผู้นำยูเครนเนี่ยกำลังหารือกันเรื่องนี้แล้วก็ทรัมป์เนี่ยก็โทรมาแต่ทีนี้ไอ้เรื่องของหลักประกันความมั่นคงเนี่ยมันก็มีความคืบหน้าออกมาจากเวทีการประชุมนี้เช่นกันนะคะเพราะว่าหลังคุยกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าผู้นำฝรั่งเศสนะคะประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสเนี่ยก็ออกมาประกาศบอกว่าชาติยุโรปเนี่ยพร้อมแล้วนะคะที่จะรับประกันความมั่นคงให้กับยูเครนค่ะ โดยเอ็มมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสได้ออกมาแถลงข่าวนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมี 26 ประเทศจากทั้งหมด 35 ประเทศได้ให้คำมั่นอย่างเป็นทางการว่าจะส่งกองกำลังไปประจำการในยูเครนเพื่อเป็นกองกำลังรับประกันความมั่นคง หลังบรรลุข้อตกลงหยุดยิงหรือข้อตกลงสันติภาพกับรัสเซียเราไปฟังเสียงมาครงกันค่ะ
Nous avons aujourd'hui 26 pays qui formellement se sont engagés, plusieurs autres encore à clarifier leur position, mais 26 pays qui se sont engagés à déployer comme force de réassurance des troupes en Ukraine ou à être présents sur le sol, en mer ou dans les airs pour apporter cette réassurance au territoire ukrainien et à l'Ukraine le jour d'après le cessez-le-feu ou la paix.
ขณะเดียวกันนะคะมาครงยังได้บอกด้วยว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยกลุ่มชาติพันธมิตรจะสรุปการสนับสนุนจากสหรัฐสำหรับการค้ำประกันความมั่นคงให้กับยูเครนทีนี้ผู้นำฝรั่งเศสไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรออกมานะคะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราไปสังเกตจากคำพูดของทรัมป์เมื่อเร็วๆนี้นะคะก็อาจจะประเมินได้ว่าการสนับสนุนของสหรัฐเนี่ยไม่น่าจะมาในรูปของการส่งทหารเข้าไปประจำการในยูเครนตรงๆนะคะแต่ว่าอาจจะมาในรูปของการสนับสนุนนะคะในเรื่องของเกี่ยวกับอาวุธต่างๆนะคะทางอากาศแล้วก็หน่วยข่าวกรอง แล้วเซเลนสกี้ว่ายังไงบ้างนะคะผู้นำยูเครนเนี่ยออกมาแถลงข่าวเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าดีใจที่มีความคืบหน้าในเรื่องนี้หลังจากที่รอมานานเรื่องของหลักประกันความมั่นคงนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็พูดถึงประเด็นสำคัญนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ได้มาจากการคุยกับทรัมป์บอกว่าทรัมป์เนี่ยไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ที่บางประเทศในยุโรปนะคะอย่างเช่นสโลวาเกียแล้วก็ฮังการีเนี่ยไปซื้อน้ำมันจากรัสเซียเราไปฟังเสียงผู้นำยูเครนกันค่ะ
Президент Трамп дуже незадоволений, що російська нафта купується Європою. Серед іншого, є дві країни, ми знаємо, що це Угорщина і Словаччина, і всі розуміють, що ці країни, так.
เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องถือเป็นประเด็นใหญ่นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเผ็ดร้อนในการประชุมเมื่อวานเพราะว่ามันก็มีสื่อแท็บลอยด์ของเยอรมนีเนี่ยรายงานบอกว่าทรัมป์เนี่ยได้พูดโจมตีชาติยุโรปในระหว่างที่โทรเข้าไปสนทนานะคะระหว่างที่เขาประชุมกันอยู่เนี่ยแล้วก็ทรัมป์ก็มีการโยนการรับผิดชอบในเรื่องการกดดันปูตินให้กลับไปที่ชาติยุโรปว่าให้ยุโรปเนี่ยแหละมาช่วยกันกดดันบ้างนะคะก็เลยทำให้บทสนทนาระหว่างทรัมป์กับผู้นำยุโรปที่กำลังคุยกันอยู่ที่ปารีสเนี่ยเป็นไปอย่างดุเดือดนะคะทรัมป์เนี่ยกล่าวหาว่ายุโรปเนี่ยซื้อน้ำมันจากรัสเซียแล้วก็สนับสนุนเครื่องจักรสงคราม แม้ว่าทางเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนนะคะพยายามที่จะคัดค้านเรื่องนี้บอกว่ายุโรปเนี่ยได้ลดการซื้อน้ำมันลงอย่างมากหลังจากที่รัสเซียลุกรานยูเครน แล้วก็เตือนว่ามีแค่2ชาตินะคะก็คือฮังการีแล้วก็สโลวาเกียเนี่ยที่นำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย ทีนี้2ชาตินี้เนี่ยซื้อน้ำมันจากรัสเซียมากที่สุดนะคะก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามองว่ามันเป็นน้ำมันแล้วก็ก๊าซราคาถูกฮังการีเนี่ยนำเข้าพลังงานจากรัสเซียถึง86%นะคะจากพลังงานที่ใช้ในประเทศนะคะแล้วก็สโลวาเกียเนี่ยนำเข้า81%โดยทั้งสองประเทศเนี่ยได้ใช้ช่องว่างจากการยกเว้นการคว่ำบาตรน้ำมันของสหภาพยุโรปทำให้นะคะนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียได้อย่างไม่จำกัด สหภาพยุโรปเนี่ยคือมี 27 ประเทศนะคะก็มีการตั้งเป้าหมายที่จะยุติการนำเข้าก๊าซแล้วก็น้ำมันทั้งหมดจากรัสเซียนะภายในสิ้นปี 2027 นะคะเพราะมองว่าเป็นหนทางหนึ่งในการที่จะกดดันนะคะรัสเซียในเรื่องให้หยุดสงครามในยูเครนเพราะว่าน้ำมันแล้วก็ก๊าซเนี่ยแน่นอนเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญแต่ทีนี้ยุโรปเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดนะคะในเรื่องของการนำเข้าก๊าซน้ำมันจากรัสเซียได้ทันทีเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียเนี่ยมีอยู่สูงมากนะคะมากกว่า40%ของพลังงานที่ใช้ในยุโรปเลยนะคะดังนั้นเนี่ยก็มีแผนถึงการลดที่เป็นเหมือนการค่อยๆลดนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวรายหนึ่งก็บอกกับ BBC ว่าภายในปีเดียวนะคะรัสเซียมีรายได้จากการขายน้ำมันเชื้อเพลิงให้สหภาพยุโรปถึง 1,100 ล้านยูโร
Without a ceasefire.
ทีนี้เมื่อถูกท้วงเรื่องน้ำมันนะคะ
That's
ทรัมป์ก็เลยเปลี่ยนประเด็นไป
try to put pressure on Russia because the credibility of these efforts
บอกว่า ยุโรปเนี่ยก็ ควรไปตั้งกำแพงภาษีกดดัน
we are undertaking today
จีนบ้าง
are dependent on
เพราะจะให้สหรัฐไปกดดัน คนเดียวเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้ผล
at least a ceasefire from the beginning of the series negotiations.
บอกว่าตอนนี้นะสหรัฐก็คือ กดดันอินเดียแล้ว
Next step on.
นะคะแต่ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
So I would like to
อันนี้ทรัมป์หมายถึงการตั้งกำแพงภาษี กับสินค้านำเข้าอินเดียเนี่ยรวมแล้ว50%นะคะ โดย25%เนี่ยมันเป็น ภาษีต่างตอบแทนที่ทำได้ประกาศไปก่อนหน้านี้ แล้วก็มาบวกอีก25%ช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะ แล้วมีผลบังคับใช้ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา ด้วยการบอกว่าเป็นมาตรการลงโทษนะที่อินเดียเนี่ยนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ทรัมป์หวังใช้เพื่อจะลงโทษนะคะ แต่สรุปเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่ได้ผลเท่าไหร่นะคะ ทางอินเดียเนี่ยผู้ผลิตน้ำมัน คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมกลั่นน้ำมันเนี่ยนะคะก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มี คำสั่งอย่างเป็นทางการออกมาจากทางรัฐบาลอินเดียว่าให้เลิกซื้อน้ำมันรัสเซีย พอท่าทีของทรัมป์เป็นแบบนี้นะคะหันมาบอกว่ายุโรปเนี่ยไปช่วยกดดันหน่อยสิทำคนเดียวไม่ไหวแล้วนะคะ สำนักข่าว Axios เนี่ยเขาก็รายงานว่าจากการสนทนาของทรัมป์เนี่ยมันก็เลยทำให้บรรดาผู้นำของยุโรปเนี่ยประเมินสถานการณ์ว่าทรัมป์เนี่ยก็คงจะ ไม่คว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมแล้วนะคะถ้าแสดงท่าทีอย่างนี้บอกว่าทำคนเดียวไม่ไหวแล้วไม่พอแล้วให้ยุโรปทำบ้าง ทีนี้ฝั่งนักวิเคราะห์นะคะเขาก็ไปจับตาท่าทีจากทรัมป์ว่า มีท่าทีต่อรัสเซียอย่างไรหลังจากที่ต่อสายเข้าไปคุยกับผู้นำยุโรปก็ปรากฏว่าทรัมป์เนี่ยได้โพสต์ภาพ2ภาพบน Truth Social นะคะภาพแรกเนี่ยคือเครื่องบินรบ B2 Bomber นะคะแล้วก็เครื่องบินรบ F-35 ที่บินอยู่บนท้องฟ้าในวันที่เขาเจอกับปูติน ส่วนอีกภาพเนี่ยก็เป็นภาพของทรัมป์กับปูตินนะคะยืนคู่กันบนพรมแดงกำลังดูเครื่องบินรบบินเหนือหัวนี่ก็เลยทำให้เกิดคำถามว่าทรัมป์กำลังจะสื่ออะไรหรือไม่นะคะหรือจะส่งสัญญาณไปยังยุโรปว่าจะไม่คว่ำบาตรปูตินแล้วอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะของทรัมป์ ที่ดูจะเหมือนหันกลับมานะกดดันให้ฝั่งยุโรปเนี่ยดำเนินการมากขึ้นนะคะในการที่จะกดดันรัสเซียโดยเฉพาะเรื่องของการนำเข้าพลังงานนะทั้งก๊าซทั้งน้ำมันต่างๆแต่ทีนี้นะมันไม่ใช่แค่เรื่องหันไปกดดันให้ยุโรปเลิกซื้อน้ำมันรัสเซียนะคะรวมถึงไม่ใช่แค่ว่าให้ยุโรปไปกดดันจีนนะคะล่าสุดเนี่ยทรัมป์เนี่ยหันไปกดดันสมาชิกนาโต้ด้วยเช่นกันนะคะในเรื่องของ การหยุดจัดสรรงบประมาณด้านความมั่นคงให้นาโต้ปีกตะวันออกเพราะว่ามันมีรายงานนี้ออกมานะคะโดยรายงานนี้เนี่ยมาจากหนังสือพิมพ์ The Financial Times นะคะรายงานว่าสหรัฐเนี่ยเตรียมทยอยยุติโครงการช่วยเหลือด้านความมั่นคงแก่กองทัพนาโต้ปีกยุโรปตะวันออก ซึ่งก็อยู่ติดกับแนวชายแดนรัสเซียนะคะโดยให้ยุโรปเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศที่มากขึ้นเอง กระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนตากอนเนี่ยได้แจ้งนักการทูตยุโรปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าจะไม่มีการจัดสรรงบใหม่สำหรับโครงการฝึกและจัดหาอุปกรณ์ทางการทหารในประเทศแนวหน้าแถบยุโรปตะวันออกนะคะไม่ว่าจะเป็นเอสโตเนีย ลัตเวีย แล้วก็ลิทัวเนีย โดยงบที่อนุมัติไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะหมดลงนะคะหมดอายุลงในเดือนกันยายนปี 2026 คือปีหน้า ทำเนียบขาวเนี่ยบอกว่าการตัดสินใจดังกล่าวสอดคล้องกับคำสั่งฝ่ายบริหารที่ทรัมป์ลงนามตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่งแล้วก็เป็นไปตามแนวทางที่ต้องการให้ยุโรปเนี่ย รับผิดชอบต่อการป้องกันตนเองมากขึ้น โดยก่อนหน้านี้นะคะไอ้เรื่องของการพยายามกดดันให้ยุโรปเนี่ย ใช้จ่ายด้านกลาโหมนะคะรับผิดชอบป้องกันตนเองมากขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นนะคะเอาจริงแรงกดดันนี้ของทรัมป์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ทรัมป์กลับเข้าทำเนียบขาวในสมัยที่2นะคะแล้วก็เมื่อเดือนมิถุนายนเนี่ยสหรัฐก็กดดันให้ชาติพันธมิตรนาโต้ ประกาศเพิ่มงบกลาโหมเป็น 5% ของ GDP รายงานระบุนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยเคยใช้งบในยุโรปกว่า 1,600 ล้านดอลลาร์ระหว่างปี 2018 ถึง 2022 คิดเป็นเกือบ 1 ใน 3 ของงบที่สหรัฐใช้ทั่วโลกซึ่งการตัดลดงบครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ยุโรปกังวลนะคะว่าอาจจะกระทบต่อเสถียรภาพด้านความมั่นคงโดยตรงในวันที่สงครามในยูเครนเนี่ยมันก็ยังไม่จบแล้วก็ยังดูเหมือนจะไร้ทางออกว่าจะไปสู่สันติภาพได้หรือไม่ ทั้งนี้วุฒิสมาชิกของเดโมแครตบางส่วนออกมาวิจารณ์นะคะว่าการยกเลิกเงินช่วยเหลือครั้งนี้ของทรัมป์เนี่ยเป็นการส่งสัญญาณผิดพลาดในช่วงที่โลกกำลังพยายามบีบให้ปูตินเข้าสู่โต๊ะเจรจาแล้วก็ยับยั้งการรุกรานยูเครน พลเรือเอกมาร์ค มอนโกเมอรีอดีตนายทหารสหรัฐเนี่ยเตือนว่าการสูญเสียความช่วยเหลือนี้จะกระทบอย่างหนักต่อ3รัฐบอลติกเนื่องจากว่าทั้งหมดเนี่ยมีพรมแดนติดกับแคว้นคาลินินกราดของรัสเซียแล้วก็เผชิญการโจมตีที่เชื่อมโยงกับรัสเซียบ่อยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานในทะเลบอลติกการโจมตีทางไซเบอร์หรือการก่อวินาศกรรม แต่ว่าล่าสุดนะคะทรัมป์ก็มีการยืนยันว่าจะยังคงมีกำลังทหารกว่า 10,000 นายเนี่ยประจำการในโปแลนด์แล้วก็พร้อมเพิ่มจำนวนหากว่ารัฐบาลโปแลนด์ร้องขอ ขณะที่นักวิเคราะห์ก็มองความเคลื่อนไหวนี้นะคะบอกว่าการปรับนโยบายสหรัฐเนี่ยมีเป้าหมายเพื่อเบนทรัพยากรทางการทหารของสหรัฐเนี่ยไปสู่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเพื่อที่จะยับยั้งจีนโดยเฉพาะความตึงเครียดเรื่องไต้หวันหลังจากจีนออกมาแสดงสัญญานุภาพในขบวนพาเหรดเมื่อวันพุธที่ผ่านมา นี่เป็นความเคลื่อนไหวของทรัมป์และพันธมิตรในยุโรปนะคะความสัมพันธ์ระหว่างทรัมป์แล้วก็ประเทศพันธมิตรในยุโรปที่ทรัมป์ดูจะพยายามกดดันมาตลอดนะคะให้ยุโรปเนี่ย ใช้จ่ายในเรื่องกลาโหมมากขึ้นรับผิดชอบมากขึ้นในเรื่องของการป้องกันตนเองนะคะแล้วก็เป็นประเด็นที่ต้องบอกว่าเป็นประเด็น ขมนะคะระหว่างพันธมิตรข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก2ฝ่ายเนี่ยนะคะรวมถึงท่าทีล่าสุดที่ดูจะหันไปกดดันยุโรปให้ลงมือมากขึ้นนะให้จริงจังมากขึ้นในการที่จะกดดันรัสเซียไม่ได้ปล่อยให้สหรัฐเนี่ยต้องดำเนินการอยู่ฝ่ายเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นท่าทีล่าสุดของทรัมป์จากประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครนที่ใกล้จะ4ปีแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมองไม่เห็นว่าจะยุติลงได้ในเร็วๆนี้